ขึ้นฉ่ายในหน้าร้อนนะคะเขาบอกว่าถ้าหน้าร้อนแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่งามแต่ที่นี่ถือว่างาม
วันที่เจ็ดเนี่ยครบสองเดือนค่ะ
วันที่เจ็ดนี้ครบสองเดือนอ๋อเขาก็เลยยังต้นแบบน่ารักอยู่
อืม อ่าน่ารักอยู่ค่ะ เพราะปกติแล้วหน้าแบบว่าอากาศร้อนๆแบบเนี้ยจะเก็บได้ก็ประมาณสามเดือนค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วที่เมืองกาญนี่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าร้อนแต่เป็นอากาศร้อน
อากาศร้อนใช่ค่ะ ดินดีมากๆค่ะ ดินแบบว่าไม่แข็งกระด้างเหมือนเมื่อก่อนจริงๆ
โอ้
ค่ะ
สุดยอดแล้วก็การทำอย่างนี้ก็คือลดน้ำอะไรมันประหยัดขึ้นด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เพราะน้ำมันซึมลงไปในดินมันไม่มันไม่ไหลออกไปเสียเปล่า
โอ้แต่อันนี้ถือว่างามไหมคะ
อันนี้งามค่ะ แบบนี้คืองามเลยฟูๆแบบเนี้ยงามใช้ได้เลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับในลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะวันนี้เรายังอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพราะว่าพี่แจ็คได้บอกว่าพี่แจ็คทำในส่วนของข้าวโพดนะคะเป็นข้าวโพดอ่อนหรือข้าวโพดแอ้แล้วพี่แจ็คก็มีในส่วนของตั้งโอ๋หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขึ้นฉ่ายนั่นเองนะคะก็เป็นขึ้นฉ่ายในหน้าร้อนนะคะเขาบอกว่าถ้าหน้าร้อนแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่งามแต่ที่นี่ถือว่างามเดี๋ยวเรามาให้พี่แจ็คแบ่งปันดีกว่าค่ะว่าพี่แจ็คใช้ในการบำรุงของ Ultrasoil เราอะไรบ้างนะคะไปเจอพี่แจ็คกันดีกว่าค่ะ พี่แจ็คคะสวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาบุกถึงแป้งโอหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขึ้นฉ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าระวังนะลื่นนะคะ
อ๋อนี่นี่นี่
เพราะเพิ่งเปิดเปิดเปิดน้ำอยู่ค่ะ
เปิดน้ำรถอยู่ใช่ไหมคะพี่แจ็คค่ะพี่แจ็คทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือถอนหญ้าอยู่ค่ะ เก็บหญ้าหน่อยหนึ่งนะคะเย็นๆ
อ๋อแบบเล็กๆแค่นี้เนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นผักเบี้ยค่ะ
ผักเบี้ย
อ่า
อ่าเราก็ถอนมันออก
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้พี่แจ็คบอกว่ามันชื่อเขาเรียกกันว่าโอ
อ่า ใช่ค่ะแต่บาง
จริงๆมันก็คือขึ้นฉ่ายนั่นแหละ
อ่า ใช่ค่ะ บางพื้นที่ก็เรียกขึ้นฉ่ายค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
อ่า วันที่เจ็ดเนี่ยครบสองเดือนค่ะ
วันที่เจ็ดนี้ครบสองเดือนอ๋อเขาก็เลยยังต้นแบบน่ารักอยู่
อืม อ่าน่ารักอยู่ค่ะ เพราะปกติแล้วหน้าแบบว่าอากาศร้อนๆแบบเนี้ยจะเก็บได้ก็ประมาณสามเดือนค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วที่เมืองกาญนี่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าร้อนแต่เป็นอากาศร้อน
อากาศร้อนใช่ค่ะ อากาศร้อนฝนไม่ค่อยตก
แต่เมืองกาญนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องอากาศร้อนนะพี่
ใช่ มันเป็นแอ่งกระทะน่ะ ร้อนมาก ถ้าร้อนก็ร้อนสุดๆอันนี้งามค่ะ
ร้อนมากโอ้แต่อันนี้ถือว่างามไหมคะ
แบบนี้คืองามเลยฟูๆแบบเนี้ยงามใช้ได้เลย
สองเดือนงั้นอีกหนึ่งเดือนเราจะมาเก็บถูกไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืมอันนี้ก็หูถือว่าจริงๆเราเห็นเป็นแบบนี้เราไม่เห็นว่าความสูงเขาเท่าไหร่แต่จริงๆเขาใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้ค่ะก็ถ้าเนี่ยเออประมาณอีกสามอาทิตย์น่ะเขาเขาเขาจะสูงขึ้นมาประมาณนี้ได้เลยอะค่ะเนี่ย
อ
อืมือีกสามอาทิตย์นะคะประมาณ
ม อ๋อเหมือนไซส์เดียวกับที่เราขายในตลาดเลย
ถูกต้องค่ะ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผลิตผลของ Ultrasoil ไหมคะพี่
ใช่ค่ะเพราะว่าแปลงนี้เราก็ใช้ตัว จอบทอง
จอบทอง
เตรียมดินเตรียมดินเจ็ดวันก่อนที่เราจะเขาเรียกว่าหว่านเมล็ดมันนะคะ
เตรียมดิน อ่าก็คือใช้จอบทองในการเตรียมดินก็คือลดลงไปในดิน
อืม อ่าใช่ค่ะพ่นลงไปในดินค่ะก็คือเหมือนเดิมค่ะก็คือหนึ่งถุงเนี่ยใช้ได้ห้าไร่ค่ะ
พ่นลงไปในดิน หนึ่งถุงได้ห้าไร่แต่เมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่าเว้นไว้เจ็ดวันคือเราพ่นเสร็จแล้วเราปล่อยเขาไว้เหรอ
ค่ะ อ่าปล่อยปล่อยเขาไว้เพราะว่าให้ให้เขาเนี่ยไปย่อยไปย่อยพวกเมล็ดหญ้าพวกไข่แมลงแล้วก็ให้เขาจุลินทรีย์ลงไปทำงานในดินก่อนนะคะ
อืม
พอดีงานเร่งงานนี้งานเร่งด่วนค่ะงานด่วนก็คือรอไม่ได้ค่ะรอไม่ได้ก็เลยเราต้องใช้ตัวจอบทองค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือจริงๆแล้วอ่ะพี่แจ๊คก็มีสองสูตรถ้าสูตรที่แบบว่าไม่เร่งด่วนมีระยะเวลาในการหมักพี่แจ๊คจะใช้ในส่วนของไบโอ
ถูกค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หมักกับกากน้ำตาลเจ็ดวัน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มาลงดินอีกเจ็ดวันแต่ถ้างานเร่งด่วนพี่แจ๊คจะบอกหน่อยว่าจะใช้ในส่วนของจอบทองคำเลย
ค่ะ ค่ะ
ลงดินไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้บนดินเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้เขาทำงาน
ค่ะ
โอ้นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่สามารถ เขาเรียกว่าดัดแปลงตามระยะเวลาความเร่งด่วนได้
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดโอ้นี่นก็เพิ่งจะเข้าใจนะคะเนี่ยเพราะว่าเราได้ทดลองแล้วเราทำตามสูตรจริงเนาะแต่พอเกษตรกรเขาก็มีการดัดแปลง
อือฮึ ค่ะ
โอ้วันนี้พี่แจ๊คก็
มันอยู่ที่หน้างาน
อยู่ที่หน้างานเราเลย
อืม
ทำไมเร่งด่วนคะพี่
อ๋อเพราะว่าราคามันกำลังดีเราต้องต้องรีบค่ะ
อื
คือถ้าไม่รีบเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ราคาเหมือนคนอื่นเขา
ม อ่าราคากำลังดีก็เลยรีบ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเกษตรกรถ้าปลูกผักอ่ะแล้วมีการคำนวณช่วงช่วงในการขายเนี่ยหรือว่าช่วงที่ผลผลิตออกมาเป็นช่วงที่ความต้องการสูงราคาเราก็ดีถูกไหมพี่แจ๊ค
ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วตัวตั้งโอ๋เองหรือขึ้นฉ่ายเนี่ยจริงๆแล้วราคาเขาเป็นไงคะพี่แจ๊ค
อืม ต้องไปเช็คดูก่อนว่าว่ามันขึ้นมันลงแต่ละวันไม่เหมือนกันก็คือเช็คมันจะมีตารางเช็คอย่างตลาดศรีเมืองเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไง
อ๋อแสดงว่าพรุ่งนี้วิ่งขึ้นลงตามรายวัน
ค่ะ ใช่ค่ะไม่แน่นอนค่ะ
แล้วอย่างสมมติว่าพอครบสามเดือนเขามาเก็บเนี่ย
อืม
พ่อค้าจะมาเอาที่เราหรือเราต้องไปส่งคะพี่
อ๋อพ่อค้ามาเขาจะมีคนถอนมาเลยค่ะก็คือจะมีมีมีทีมถอนถอนเก็บ
มาถอนเลยว่าไซส์แค่ไหนฉันเอานะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหงั้นแสดงว่าเป็นพืชที่ความต้องการของตลาดมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้พี่แจ็คบอกว่ามีการเตรียมดินด้วยจอบทองคำแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มันขึ้นเนี่ยเวลามันขึ้นได้ประมาณสักสิบห้าวันเนาะ
สิบห้าวัน
เออเราจะใช้ตัวจอบทองคำกับไฮโกผสมกันค่ะ
จอบทองคำกับไฮโกผสมกัน
พ่นค่ะ โกผสมกันอืม
พ่นเพื่อเป็นการบำรุงแล้วก็ให้มันงอกไวไหม
ให้ ให้มันงอกไวให้เขาเรียกว่าให้อาหารทางใบเขานะคะแล้วก็มันช่วยในเรื่องของให้รากเขาเนี่ยมันชอนไชเข้าไปได้ดีนะคะให้มัน
อืม ให้มันแข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
เหมือนไปหาอาหารได้เก่งนะ
อ่าใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะทำให้ดินเนี่ยคือจุลินทรีย์ลงในดินมันก็จะดินนิ่มๆนิ่มไม่แข็งกระด้างนะคะมันก็จะ
โอ้แต่ดินร่วนมากเลยนะคะ
ร่วนค่ะร่วนมากค่ะ
อืม ก็คืออันนี้สองเดือนพี่แจ็คใช้ในส่วนของจอบทองคำกับไฮโกในการบำรุงไปกี่รอบแล้วคะ
ค่ะ อันนี้แจ็คพ่นไปเมื่อวานเพิ่งพ่นไปรอบที่สามค่ะ
อ๋อเพิ่งพ่นไปรอบที่สาม
ค่ะ
งั้นแสดงว่าอีกเดือนนึงพี่แจ็คจะพ่นอีกสักรอบนึงไหม
อ่าอีกสองรอบค่ะ
อีกสองรอบ
ค่ะประมาณสิบสิบห้าวันพ่นทีนึงค่ะ
สิบสิบห้าวันพ่นทีหนึ่งงั้นแสดงว่าใช้ทั้งหมดก็คือสี่รอบ
ค่ะ สี่รอบประมาณนั้นค่ะ
อืมก่อนหน้านั้นพี่แจ็คมีใช้อย่างอื่นผสมด้วยไหมยาฆ่าหญ้าหรืออะไรได้ใช้ไหมคะ
ก็ อืมมีมียามีมียายาคุมคุมคุมหญ้านะคะ
คุมหญ้า
คุมลูกหญ้าค่ะต้องใช้แล้วก็จะมีในเรื่องของปุ๋ยค่ะปุ๋ยเรายังใช้อยู่นะคะ
อ่า
เพราะว่าอ่าเราจะใช้ปุ๋ยก็ใช้สูตรสิบหก สิบหก สามตัวนะคะ
ค่ะสิบหกสิบหกสิบหกสามตัว
นะคะ ก็อ่าก็ใส่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะก็จะใส่บางๆนะคะเราจะไม่ใส่เยอะเพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของใบเหลืองใบสนิมนะคะถ้าช่วงฝนมาเนี่ยคือรากมันจะไม่หากินเราจะไม่ใส่ปุ๋ยไม่เร่งอะไรเลยแต่พอหลังฝนไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่ปุ๋ยบางๆแล้วก็จะใช้ตัวจอบของไฮโคพ่น
อ่า อ่า
เพื่อกระตุ้นให้มันให้มันโตขึ้นมานะคะ
แล้วใบมันก็จะไม่เหลืองไม่มีสนิม
ใบไม่เหลืองไม่มีสนิมค่ะใช่
แต่ตอนนี้งามมากเลยนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ อืม
โอ้วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะคะที่พี่แจ็คพาเรามาในส่วนของโอหรือว่าขึ้นช่ายก็เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์เป็นอีกหนึ่งพืชนะคะที่เราได้เก็บมาทำในส่วนของรายการ
ค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ
CEO ลุยสวนนะคะเพื่อแบ่งปันให้กับเกษตรกรเนาะจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราอยากให้ผลผลิตดีเราลดต้นทุนได้ก็ใช้
ใช่ค่ะ
Ultrasoil ของเราควบคู่ได้นะคะ
จริงๆค่ะดินดีมากๆค่ะดินแบบว่าไม่แข็งกระด้างเหมือนเมื่อก่อนจริงๆค่ะ
โอ้ สุดยอดแล้วก็การทำอย่างนี้ก็คือลดน้ำอะไรมันประหยัดขึ้นด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเพราะน้ำมันซึมลงไปในดินมันไม่มันไม่ไหลออกไปเสียเปล่า
อ่านะคะก็วันนี้ต้องเหมือนเดิมค่ะตามธรรมเนียมเราขอมอบในส่วนของ
ค่ะ
gift set นะคะในส่วนของ Ultrasoil ให้กับพี่แจ็คนะ
ค่ะ
ก็มีในส่วนของจอบทองคำไฮโกไบโอซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่แจ็คใช้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีฝากเสื้อสวยๆหมวกสวยๆให้กับพี่แจ็คด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงด้วยนะคะแล้วมาตามว่า อี พี ถัดไปเราจะไปที่ไหนกันนะคะ ส่วนวันนี้นายกับพี่แจ็คขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย